ตุ้ยครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการใช้คูปองส่วนลดนะครับ ตอนนี้เรามีกิจกรรมแจกคูปองให้กับลูกค้าของสาขาพี่ๆนะครับ คูปองจะหน้าตาแบบนี้ แล้วก็จะมีเลขรันอยู่ตรงด้านขวานะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ถ้าเกิดเรามีลูกค้ายื่นคูปองส่วนลด ห้า บาทให้เรานะครับ พี่ๆก็ทำรายการปกติเลยแล้วลดให้ลูกค้าไปก่อน หลังจากนั้นนะครับ พี่ก็รวบรวมคูปองอันนี้ค่อยมากรอก Google Form หรือจะถ่ายรูปส่งไลน์มาให้ทีมงานน้องแอดมินก็ได้นะครับ เข้ามาที่ Google Form นะครับ คลิกเข้ามาก็จะเจอหน้าแบบนี้ หน้านี้ก็คืออันนี้เข้าสู่ระบบของเรานะครับ อันนี้คือเก็บคูปอง พี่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 ก็เก็บคูปองตรงนี้เข้าไป จะโผล่มาที่หน้านี้นะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลไปเสร็จแล้วก็กดส่ง เท่านี้นะครับ ข้อมูลของพี่ๆจะถูกรวบรวมไว้ที่น้อง ซี เอส แล้วทางเราก็จะโอนส่วนลดกลับไปในสัปในศุกร์สัปดาห์ถัดไปนะครับ สมมุติว่าลูกค้ามาใช้บริการกับเราวันนี้วันอังคารนะครับ แล้ววันศุกร์ถัดไปพี่ๆก็จะได้เงิน top up คืนกลับมาที่ระบบนะครับ โอเค คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ